สวัสดีครับคนทำกิน Channel นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการทำเครื่องดื่มเมนูต่างๆนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำ นมโฟมเย็นนะครับเป็นนมเย็นนะครับแต่ว่าเป็นแบบโฟมที่มีความ หวานนุ่มชุ่มลิ้นนะครับในแบบและสไตล์ของคนทำกินนะครับเป็นวิธีการอีกหนึ่งวิธีการนะฮะที่แบบง่ายๆนะฮะที่ทำให้นมเย็นเราเป็นโฟมนะครับ โอเคครับผมวิธีการและส่วนผสมเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะใช้น้ำ Hale's Blue Boy นะฮะกลิ่นสละนะครับหรือว่าน้ำแดงเราเนี่ยนะฮะ ประมาณ 1.5 ออนซ์นะครับผมหรือตามต้องการเลยนะครับถ้าหวานน้อยก็ใส่น้อยนะครับผม ส่วนผสมต่อไปนะครับก็จะเป็นนมข้นจืดคาร์เนชั่นนะครับใช้ปริมาณเท่ากันเลยคือ 1.5 ออนซ์นะครับ แล้วก็ชงส่วนผสม ให้เข้ากันนะครับวิธีการนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ง่ายๆนะฮะ สามารถทำได้อย่างรวดเร็วนะครับผม เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับให้เราปั่นฟองนมนะฮะ โดยใช้ก้านปั่นฟองนมแบบนี้นะครับ ก็คือปั่นจากนมสดเมจิพาสเจอไรส์นะครับที่ผมใช้นะครับจน แช่ในตู้เย็นหรือถังน้ำแข็งจนเย็นจัดนะครับ แล้วก็ปั่นให้เป็นฟองนมนะครับเป็นแบบโฟมเลยนะครับแล้วก็เทลงไปที่ ส่วนผสมของน้ำแดงและก็นมข้นจืดที่เราผสมได้เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ชงฟองนมนะครับให้เข้ากับเครื่องดื่มเลยนะครับผมแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ สำหรับเมนู นมโฟมเย็นนะครับก็คือจะเป็นนมเย็นแต่ว่าเป็นแบบโฟมนะครับเพื่อให้มีความหวานนุ่มชุ่มลิ้นก็คือมีรสชาติที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะครับผม หลังจากนั้นเราเตรียมน้ำแข็งแก้ว18ออนซ์นะครับแล้วก็เทเครื่องดื่มนมเย็นเราลงไปนะครับ นี่นะครับ น้ำที่ได้ก็จะเป็นเหมือนแบบโฟมแต่วิธีการนี้จะเป็นวิธีการที่จะง่ายกว่าวิธีการแรกที่ผมเคยทำคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับก็คือ วิธีการก่อนหน้านั้นก็จะเป็นการ ชงส่วนผสมทุกอย่างแล้วไปแช่ในน้ำแข็งนะครับผมว่ามันจะเป็นการยุ่งยากผมก็เลยใช้วิธีการเอาฟองนมนะฮะมาผสมกับตัวน้ำแดงและก็นมข้นจืดนะครับ จะง่ายกว่าแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราเติมฟองนมลงไปเพื่อความสวยงามอีกชั้นหนึ่งด้านบนนะครับ นะเสร็จเรียบร้อยเมนูนมเย็นแบบโฟมนะฮะหรือว่านมโฟมเย็นนะครับผม ในแบบและสไตล์ของคนทำกินนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้ามีวิดีโอเด็ดๆยังไงเดี๋ยวจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมกันในครั้งต่อไปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ